สวัสดีทุกคนครับ ต้อนรับเข้าสู่ Daily Dose เรื่องฟุตบอล ที่อยากให้คุณรู้ ห่างหายไปนานครับกับ Daily Dose นะครับ ถึงเวลาช่วงที่ลิเวอร์พูลไม่มีแข่ง KMD ก็มีคอนเทนต์เรื่องของฟุตบอลครับ เรื่องอื่นๆมาให้ได้ติดตาม ให้ได้รับฟังหรือว่าให้ได้อ่านกัน เหมือนกันนะครับ เช่นเดียวกันกับในช่องทางนี้ครับ ก็จะมีเรื่องราวของฟุตบอลที่อาจจะนอกเรื่องของแฟนๆส่วนใหญ่ในไข่มุกดำนั่นคือ ไม่ใช่เรื่องของแฟนๆลิเวอร์พูลมาฝากกัน เลยยกเพลย์ลิสต์นี้ขึ้นมานะครับ นั่นคือ Daily Dose เรื่องฟุตบอลที่อยากให้คุณรู้ Daily Dose ในวันนี้ครับ ระบบ 3-4-3 ของอโมริม เวิร์กหรือไม่ กับผู้เล่น ของเทนฮาก รูเบน อโมริมครับเดินทางมาถึงอังกฤษเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ เฮดโค้ชโปรตุเกสนั้นเยี่ยมแคริงตันสนามฝึกซ้อม แล้วก็พบปะพูดคุยกับบอร์ดบริหารระดับสูง เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับ ตามข่าวก็คือรุดฟานิเดรอย ซึ่งคุมทีมชั่วคราวชนะ 3 เสมอ 1 จะไม่อยู่ในทีมสตาฟของอโมริม แมนยูไนเต็ดจะประสบความสำเร็จหรือไม่ครับ เมื่อเปลี่ยนผ่านจากเอริก เทนฮากสู่มือของอโมริม ซึ่งได้รับการคาดหวังสูงเช่นเดียวกันกับเมื่อครั้งที่เทนฮากย้ายจากอาแจ็กซ์มาที่ยูไนเต็ดเมื่อปี 2022 ก่อนมองไกลขนาดนั้นครับ เกจิลูกหนังต่างสนใจประเด็นใกล้ตัวกว่า ก็คืออโมริมจะยกระดับฟอร์มการเล่นของแมนยูไนเต็ดได้ดีแค่ไหน ด้วยตัวผู้เล่นที่เรียกได้ว่าเป็นมรดกของเทนฮากในช่วง 1 เดือนครึ่งก่อนเปิดตลาดฤดูหนาวในเดือนมกราคม ตัวแปรสำคัญคงหนีไม่พ้นระบบ 3-4-3 ซึ่งอโมริมจะนำมาใช้กับยูไนเต็ด จะเวิร์กเหมือนกับที่สปอร์ติ้งลิสบอนหรือไม่ ซินนี่บอสเวลครับเสนอมุมมองผ่านสื่ออย่าง Sky Sport ว่า งานเร่งด่วนในการฝึกซ้อมก่อนแมนยูไนเต็ดจะไปเยือนอิปสวิชในวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้ ก็คือทำให้ผู้เล่นคุ้นเคยกับระบบใหม่ และหาให้ได้ว่าใครสามารถทำหน้าที่ 3 เซนเตอร์แบ็กกับ 2 วิงแบ็กโดยมีเวลาเป็นอุปสรรคสำคัญ แมนยูไนเต็ดมีตัวเลือกในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กมากพอนะครับหลังจากเซ็นสัญญากับโยโรและก็เดลิทในช่วงซัมเมอร์ แต่วิงแบ็กต่างหากแหละครับที่เป็นปัญหาในความคิดของบอสเวล เพราะมีผู้เล่นไม่กี่คนครับที่เหมาะจะสวมบทบาทนี้ทันที มัสราอุยกับดาโลเป็นตัวเต็งในตำแหน่งนั้นนะครับ ลุคชอกับไทเรลกำลังจะกลับมาเป็นออปชั่นให้กับอโมริม แต่ก็ไว้ใจเรื่องของอาการบาดเจ็บของทั้งชอและไทเรลมาลาเซียไม่ได้ อโมริมมีแนวโน้มจะใช้แบ็คที่ถนัดเกมรุกเป็นพิเศษในฝั่งหนึ่งของสนามนะครับ และก็สามารถหุบเข้าในด้วยเท้าข้างถนัด บอสเวลจึงมองว่าหน้าที่วิงแบ็กน่าจะตกเป็นของกองหน้าริมเส้นที่แมนยูไนเต็ดมีตัวดีๆอยู่หลายคน ไม่ว่าจะเป็นแรชฟอร์ด กานาโช อามัด ดิยาโล และแอนโทนี นักวิเคราะห์เกมของเดอะซันครับลีสกอตพาพวกเราย้อนเวลากลับไปครับในช่วงที่เทนฮากเริ่มทำงานที่โอลด์แทฟฟอร์ด โดยเขาบอกว่ากุนซือดัตช์นั้นต้องการสร้างทีมที่เล่นด้วย counter pressing เน้นการครองบอล และบิวอัพเกมขึ้นมาจากแบ็ก แต่สิ่งนั้นไม่ได้เกิดขึ้นอย่างแท้จริงตลอด 2 ปีเศษของเทนฮาก นั่นทำให้เกิดข้อสงสัยครับว่าอโมริมจะเดินตามรอยผู้จัดการทีมที่เขามารับงานต่อหรือไม่ สกอตมองแบบนี้ครับ สกอตมองว่าปัญหาที่อโมริมอาจจะเจอในช่วง 1-2 เดือนแรก ก็คือใครจะยืนเซนเตอร์แบ็ก3คน มาร์ติเนส เดลิท เป็น 2 ตัวเต็งอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนคนที่ 3 เฮดโค้ชวัย 39 ปีอาจจะต้องเลือกระหว่างอีแวน แม็กควาย และลินเดเลฟ รวมไปถึงโยโร่ด้วยนะครับ ดาวรุ่งที่ค่าตัว 52 ล้านปอนด์ที่กลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้ง หลังจากบาดเจ็บช่วงพรีซีซั่น สำหรับแท็กติกของอโมริมครับ จะใช้เซนเตอร์แบ็กเป็นฐานของเกม มิดฟิลด์ตัวกลาง 2 คนจะอยู่ใกล้แนวรับเพื่อช่วยแกะ pressing ของคู่แข่ง วิงแบ็กจะได้รับไฟเขียวให้ขึ้นไปเล่นในตำแหน่งที่สูงครับ ขณะที่มิดฟิลด์ตัวรุก 2 คนจะเข้ามาเล่นข้างใน และก็ทำหน้าที่เป็น two number 10 อยู่ด้านหลังศูนย์หน้าตัวเป้าหรือว่าสไตรเกอร์ สกอตอธิบายเพิ่มเติมครับว่าตำแหน่งกองหลังตัวกลางนั้นจะต้องครองบอลแล้วก็เล่นกับบอลได้ดี แต่ยังต้องสู้ตัวต่อตัวได้อย่างแข็งแกร่ง ขณะที่วิงแบ็กครับจะดันตัวเองขึ้นสูง เล่นเหมือนกับมิดฟิลด์หรือว่าปีกในขณะที่ทีมนั้นเป็นฝ่ายครองบอล ส่วนมิดฟิลด์ตัวกลางจะถอยลงมาลึกเมื่อทีมเริ่มตั้งเกม แต่พอบิวอัพบอลขึ้นไปข้างหน้าได้แล้ว คนหนึ่งจะขึ้นสูง อีกคนหนึ่งจะปักหลักแนวลึก คล้ายๆกับ Advanced Midfield ออกไปเล่นด้านข้าง ด้านกว้างในช่วงแรกครับ ก่อนจะย้ายเข้ามาข้างใน เมื่อทีมนั้นทำเกมรุกไปถึง Final Third โดยมีสไตรเกอร์ขึ้นสูงและรักษาลายของแนวรับไว้ นักข่าวของเดอะซันชี้ว่าแท็กติกของอโมริมจะสร้าง overload บริเวณกลางสนาม ของ final third นะครับขณะที่ในยุคของเทนฮากแมนยูไนเต็ดไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนในการสร้างโอกาสเมื่อเข้าสู่พื้นที่ final third บ่อยครั้งครับที่ยูไนเต็ดพาบอลเข้าสู่ final third ได้แต่ว่าก็ต้องพึ่งพาความสามารถเฉพาะตัวลูกยิงลักไก่ของบรูโน่ความมหัศจรรย์ของแรดฟอร์ดและกานาโช ซึ่งจุดนี้ครับเขามองว่าน่าจะเป็นจุดที่ต่างกับอโมริม เนื่องจากว่ากุนซือโปรตุเกสต้องการให้ทีมมีโครงสร้างการเล่นที่ดีขึ้นและมีระเบียบวินัยมากขึ้นเมื่อเปิดเกมบุก สกอตคาดหมายถึงตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางครับว่าจะตกเป็นของไมนูและก็อูกาเต้ ซึ่งอูกาเต้นั้นเคยเล่นกับอโมริมสมัยที่อยู่ที่โปรตุเกสนะครับก่อนจะย้ายไปที่เปแอสเช ขณะที่บรูโน่นั้นเป็น key man ของมิดฟิลด์ตัวรุกและก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ได้เล่นในตัวรุกฝั่งขวา ส่วนตัวเลือกฝั่งซ้ายก็อาจจะเป็นแรดฟอร์ดหรือกานาโช แท็กติกของอโมริมนั้นสนับสนุนให้บรูโน่นั้นมีอิสระในการเล่นเกมรุกมากขึ้นนะครับ จุดเด่นของกัปตันทีมรายนี้คือการตัดเข้าข้างในและก็รับบอลในพื้นที่ final third บริเวณพื้นที่ว่างระหว่างศูนย์หน้ากับ มิดฟิลด์ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อทีมมากนะครับโดยสกอตนั้นมั่นใจเลยครับว่าแมนยูไนเต็ดในยุคใหม่จะดีขึ้นจากโครงสร้างการเล่นที่เต็มรูปแบบและการวางแผนเกมบุกที่ชัดเจนของอโมริม ถ้าจะมีนักเตะที่ได้รับประโยชน์จากการมาของอโมริมนะครับ นักข่าวของเดอะซัน มีนามว่าคีแลนฮิลส์ เขามองว่านักเตะที่น่าจะได้รับประโยชน์นั่นคือเมสันเมาท์ แถมในช่วงเวลาที่ดีด้วยนะครับเนื่องจากเมาท์นั้นเพิ่งกลับมาฝึกซ้อมเต็มรูปแบบกับทีมได้แล้ว แล้วก็สามารถฝึกซ้อมได้แบบใกล้ชิดในช่วงที่อโมริมนั้นเข้ามาสู่ทีม แล้วก็สตาฟโค้ชอื่นๆก็เข้ามาสู่ทีมด้วยนะครับในช่วงที่นักเตะคนอื่นๆนั้นไปเล่นทีมชาติเมสันเมาท์ซ้อมอยู่กับทีมและได้เจอโค้ชได้ฝึกซ้อมกับโค้ชได้พูดคุยกับโค้ชรายใหม่ แหล่งข่าวใกล้ชิดเปิดเผยว่าอโมริมนั้นจะใช้เมสันเมาท์เป็นหนึ่งในศูนย์กลางของแผนงานนะครับ เพราะว่าชื่นชอบที่เมาท์นั้นเล่นได้หลากหลายและเชื่อว่าอดีตสตาร์เชลซีจะเข้ากับระบบการเล่นที่เขาวางไว้ได้ นอกจากนี้ครับฮิวยังได้ให้ความเห็นว่าเมาท์นั้นเคยทำงานได้ดี สมัยกับ ที่เล่นให้กับเชลซีที่มีโทมัสทูเคิลเป็นผู้จัดการทีม ซึ่งใช้ระบบ3เซนเตอร์แบ็กและเมาท์เล่นเป็น Inverted Winger ซึ่งเกือบคล้ายกับแท็กติกของอโมริมนะครับโดยซีซั่น 2021-22 หลังจากเชลซีชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกเมสันเมาท์นั้นทำได้ 11 ประตู 10 แอสซิสต์จากการลงสนามพรีเมียร์ลีก 32 นัด นั่นแปลว่าถ้าระบบเข้าที่เข้าทางอย่างที่ฮิวส์มองเมสันเมาท์จะเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่สามารถเฉิดฉายได้ในทีมของอโมริม แมนยูไนเต็ดก็เป็นเช่นเดียวกันกับทุกทีมนะครับ เกิดความหวังใหม่เสมอเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีม หลังจากเจอวิกฤต จะสมหวังหรือจะผิดหวัง เวลาเท่านั้นแหละครับที่จะเป็นคำตอบที่แท้จริง